Top สิบ ของตำแหน่งประตูนะครับเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าตำแหน่งนี้สำคัญนะครับสำหรับ patch ปัจจุบันนะครับเพื่อนๆประตูช่วยได้เยอะเลยนะครับทั้ง เอ ทู เอ แล้วก็ Manager เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิบอันดับจะมีตัวไหนบ้าง ร้าน OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า ห้า ปี สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น website เพจ OverTopup หรือจะ add Line over underscore top up อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ นี่นะครับ ประตูก็มีตัวเลือกหลากหลายนะครับ ปัจจุบันนี้ผมจะเน้นไปที่โหมด Manager เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ และก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะแนะนำตัวในโหมด เอ ทู เอ ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับที่ สิบ นะครับ สำหรับอันดับที่ สิบ ผมให้ตัวนี้นะครับ อีเก้คาซิยาสนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับคาซิยาสเล่นได้นะครับ ด้วย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ stat ดูดีเลยนะครับ อย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญในโหมด Manager ก็คือค่าพลังนั่นเองนะครับ ประตูตัวไหนที่มีค่าพลังเยอะๆเนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับในโหมด Manager เพียงแต่คาซิยาสเนี่ยตัวมันจะเล็กนิดนึงนะครับเพื่อนๆ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นโหมด Manager แต่ว่า เอ ทู เอ ยังไม่ค่อยน่าเล่นนะครับ ต่อมานะครับ อันดับที่ เก้า นะครับ สำหรับอันดับที่ เก้า นะครับ ผมให้ตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เหลือจะเชื่อเหมือนกันนะครับ ว่าเดเกียจะติด top สิบ นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ผมให้เดเกียร่างนี้เลยนะครับ ใน Manager เนี่ยเก่งมากนะครับ ร่างนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆ ค่าพลังค่อนข้างสำคัญนะครับ ซึ่งตัวนี้ มันนับสายลุงได้ด้วยนะครับ เก่งมากนะครับเดเกียร่างนี้ใน Manager เซฟเป็นว่าเล่นเลยนะครับเพื่อนๆ ยืนตำแหน่งดีเซฟกระจายนะครับ เพียงแต่ โอ วี อาร์ มันน้อยนะครับ แค่ หนึ่งร้อยเจ็ด ถ้าใครสายงบน้อยนะครับ หรือใครที่ยังคงเล่นอยู่นะครับ ยังคงเล่นได้นะครับเดเกียตัวนี้ เซฟดีจริงๆนะครับ ในโหมด Manager มาถึงอันดับที่ แปด นะครับ สำหรับอันดับที่ แปด ผมให้เป็นดอนนาลูมานะครับ นี่นะครับ เป็นดอนล่างนี้นะครับ ดอนล่างนี้ก็เซฟเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าดอนล่างนี้เนี่ยที่ผมเล่นมานะครับ ดอนล่างนี้จะเด่นไปที่ เอ ทู เอ นะครับเพื่อนๆ Manager มีเซฟบ้างนะครับ อาจจะไม่เยอะมากนะครับ แต่ที่ผมชอบก็คือ ยืนตำแหน่งค่อนข้างดีนะครับสำหรับดอนล่างนี้ และก็ปฏิกิริยาโอเคเลยนะครับเพื่อนๆ ยิงไกลเนี่ยมีเซฟให้เห็นนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆ คือมันเด่นไปที่ เอ ทู เอ นะครับร่างนี้ ต่อมานะครับ อันดับที่ เจ็ด นะครับ ติดกันเลยนะครับ ผมให้เป็นดอนร่างนี้นะครับ ดอนร่างนี้เนี่ย สำหรับผมนะครับ ก็คือเด่นไปที่ Manager นะครับ แต่ว่า Head to Head เนี่ย ผมชอบร่าง ร้อยแปด มากกว่านะครับเพื่อนๆ stat ก็ดูดีกว่าร่าง ร้อยแปด นะครับ ถ้าใครเน้น Head to Head นะครับ ผมเชียร์ร่าง ร้อยแปด นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าใครเน้น Manager นะครับ ก็เชียร์ดอนร่าง ร้อยเก้า นะครับ เล่นได้ทั้งคู่นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเล่นสองโหมดก็ให้ ร้อยเก้า นะครับ เพราะว่า ร้อยแปด เนี่ย โอ วี อาร์ มันจะน้อยไปนิดนึงนะครับ ต่อมาอันดับที่หกนะครับ สำหรับอันดับที่หกนะครับ เป็นตัวที่ไม่มีขายในตลาดนะครับเพื่อนๆ ก็คือนอยเออร์นั่นเองนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมให้เป็น top three เลยนะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยเก่งมากนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้เนี่ย มันมีตัวมาใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ นอยเออร์ตัวนี้ผมก็เลยให้อันดับที่หกนะครับเพื่อนๆ จุดเด่นของนอยเออร์ก็คือ ยืนตำแหน่งดีมากนะครับ ทั้ง เอ ทู เอ และก็ Manager เลยนะครับ ปิดมุมโอเคเลยนะครับเพื่อนๆ แต่เรื่องการ เซฟเนี่ย ถ้ายิงห่างมันก็เซฟไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าถ้ายิงแบบไม่ห่างมากนะครับ แน่นอนนะครับ นอยเออร์เซฟได้หมดเลยนะครับ ด้วยการยืนตำแหน่งของเขาดีนั่นเอง ไหลมาถึง top five นะครับ อันดับที่ห้านะครับ อันดับที่ห้าผมให้เป็น เลฟยาชินนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นั่นเองนะครับ ให้อันดับที่ห้านะครับ ที่ให้เพราะ โอ อาร์ เยอะนะครับเพื่อนๆ เอาจริงๆตัวนี้ผมรู้สึกว่าเฉยๆนะครับ ไม่ได้เก่งมากนะครับเพื่อนๆ และมันมีพลังแฝงเน้นต่อยบอลด้วยนะครับ ซึ่งพลังแฝงนี้นะครับ ไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆในโหมด Manager มีหลายจังหวะนะครับ ที่ยาชินต่อยบอลแล้วเข้าทางคู่ต่อสู้นะครับ โดนยิงสวนนะครับ พลังแฝงอันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ถ้าเป็น Head to Head นะครับ จังหวะลูกเตะมุมเนี่ย ก็มีช่วยได้บ้างนะครับเพื่อนๆ Manager ไม่ค่อยดีมากนะครับ พลังแฝงอันนี้ ส่วนมากจะต่อยไปเข้าทางคู่ต่อสู้นะครับ ก็ให้อันดับที่ห้าไปนะครับ ยาชิน ต่อมานะครับ อันดับที่สี่นะครับ top four ของเรานะครับ ผมแนะนำเป็นเชดนี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเหนียวเลยนะครับ ทั้ง เอ ทู เอ และก็ Manager นะครับเพื่อนๆ รูปร่างดีมีขว้างไกลด้วยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ โอเคเลยนะครับ เชดนี่ร่างนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ยืนตำแหน่งดีแล้วก็เซฟดีนะครับเพื่อนๆ ด้วยรูปร่างมันสูงใหญ่ด้วยนะครับ มันก็เลยเซฟได้บ่อยนะครับ โดยความที่ตัวมันยืนตำแหน่งดีอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ การยืนตำแหน่งค่อนข้างมีผลมากๆนะครับ สำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตู ยืนถูกที่เนี่ยเซฟได้บ่อยนะครับเพื่อนๆ เหมือนของจริงเลยนะครับ ถ้ายืนถูกที่เนี่ย โอกาสเซฟก็จะมีเยอะนะครับเพื่อนๆ ก็ให้เป็น top four นะครับ เจนนี่ตัวนี้ ไหลมาถึงอันดับที่สามนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เจอแล้วก็ลองเล่นมานะครับเพื่อนๆ เอาจริงๆผมเคยเล่นตัวเก่าก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนั้นก็เซฟดีมากนะครับเพื่อนๆ ตัวที่ผมพูดถึงนั่นก็คือ โฮบรักนั่นเองนะครับ อันดับที่สามนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับ เซฟดีเลยนะครับเพื่อนๆทาง เอ ทู เอ แล้วก็ Manager นะครับ รูปร่างเล็กก็จริงนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตัวมันพุ่งค่อนข้างดีนะครับ นี่นะครับ ยืนตำแหน่งก็ดีนะครับ ตอบสนองก็ดีนะครับเพื่อนๆ โอเคเลยนะครับสำหรับโอบลักตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นตัวที่เซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับ และต่อมาอันดับที่สองนะครับ ผมให้เป็นฟานเดอร์ซานะครับเพื่อนๆ โอ้โห ตัวนี้เหนียวทั้ง เอ ทู เอ แล้วก็ Manager เลยนะครับ ร่างนี้คือสุดจริงๆนะครับเพื่อนๆสำหรับนาซา เก่งมากนะครับร่างนี้ Manager ก่อนหน้านี้เนี่ยคือโนหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมให้เป็นโนสองนะครับเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยโนหนึ่งแบบไม่มีใครเทียบเลยนะครับ ในตัวร้อยเก้าด้วยกัน เทียบวันเดอร์ซาไม่ติดสักคนนะครับ ในโหมด Manager ตัวนี้คือสุดจริงนะครับเพื่อนๆ เซฟบ่อยมากนะครับ ยิงยากจริงๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ มีตัวที่เก่งกว่านาซาแล้วนะครับ นั่นก็คือปีเตอร์เช็คนั่นเองนะครับเพื่อนๆ stat ก็เวอร์อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วได้อัพสายลุงด้วยนะครับ โคตรเวอร์นะครับตัวนี้ แต่ที่สำคัญคือมันไม่ได้เวอร์แค่พลังนะครับเพื่อนๆ ทั้ง เอ ไอ ทั้งการยืนตำแหน่งทุกอย่างนะครับ เวอร์หมดเลยนะครับปีเตอร์เช็คตัวนี้ เอ ทู เอส เห็นผลชัดมากนะครับ stat ของปีเตอร์เช็ค เซฟอย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆ เอ ทู เอส ส่วน Manager ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพื่อนๆยืนตำแหน่ง หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ สุดยอดนะครับเพื่อนๆตอบสนอง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ นี่ยังไม่ได้อัพสายลุงนะครับเพื่อนๆผมบอกเลยว่าทะลุแน่นอนนะครับ stat เบื้องต้น ก็คุ้มค่าที่จะแลกมากนะครับ ถ้าใครยัง ใช้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด อยู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็จะมีนอยเออร์หนึ่งตัวนะครับ ตัวพวกนี้คือเล่นได้ทั้งสองโหมดนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าจะเด่นในโหมด เอ ทู เอส นะครับ ผมชอบ ปีเตอร์เช็คนะครับฟันเดอร์ซาดอนนารูมา แล้วก็เชนนี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ถ้าเป็น เอ ทู เอส ผมชอบ สี่ ตัวนี้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ